สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องตาอ๊อด for fun channel นะครับ พบกันช่วงนี้ก็จะช่วงรีวิวบ้านและงานปูนกันเช่นเคยครับทุกคนครับวันนี้มา ผมออกมาพาทุกคนมาดูหน้างาน ช่างหลีและช่างโหวนะครับ เป็นงานรีโนเวทครับ ต้องรีบออกมา บันทึก ภาพ before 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 ก่อนนะครับ มีวัสดุส่งเข้ามาแล้วครับ เป็นหินเป็นทรายบล็อก ปูนเหล็กนะครับ นี่คืออ่าเป็นพื้นที่ของงานนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ เราจะทำการรีโนเวทให้เป็น ร้าน ขายของขายกาแฟกับข้าวอะไรประมาณนั้นเลยครับ ตามที่ศึกษาดูเนื้องานนะครับ ครับเดี๋ยวเราเข้าไป ดูข้างในกันครับทุกคนครับ ช่างกำลังปรึกษางานกันทางโน้นนะครับ เดี๋ยวขออธิบายในเนื้องานตรงนี้ก่อนนะครับ ตรง ช่อง ช่องตรงนี้นะครับ จะทำการ เทพื้นนะครับ เทพื้นยกระดับขึ้นมาให้สูงกว่าพื้นเดิมข้างในนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ก่อตรง ช่องนี้นะครับ ช่องช่องนี้นะครับ ก่อ ก่อหนึ่งแผงแล้วก็ทุบรื้อ ทุบ ทุบรื้อตรงนี้นะครับ ทุบรื้อตรงนี้ เทพื้นตรงส่วนที่ผมเดินอยู่นี่นะครับ นี่คือสภาพเดิมครับทุกคนครับ เดี๋ยวบันทึกภาพไว้ก่อนให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ เนี่ย ขั้นตอนนี้ก็อยู่ในการ รื้อส่วนเดิมออกก่อนนะครับ ทุกคน ครับตรงที่ช่างตรงที่ช่างโวยืนอยู่นี่จะเป็นอ่า ก่อขึ้นมาแล้วก็ติดเป็นช่อง ช่องหน้าต่างประมาณใช้ยื่น สิ่งของสินค้าออกมาให้ลูกค้านะครับ ตรงส่วนนี้จะทุบรื้อนะครับ ที่เห็นตรงนี้ ครับรื้อทั้งหมดช่างก็กำลังรื้อส่วนนี้ออกนะครับ ส่วนของเดิม เสื้อสีน้ำเงินช่างหลีสีส้มช่างโวครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีอีกครั้งครับสวัสดียามบ่ายครับผ่านไปเก้าวันนะครับเรามา อัปเดตความเคลื่อนไหวกันต่อนะครับ จาก ที่ เรานำเสนอคลิปไปช่วงแรกนะครับให้เห็นสภาพเดิมตอนนี้คือสภาพที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับนี่ครับ ตรงนี้ที่มีแพลน จะก่อเป็นผนังครับเสร็จเรียบร้อยแต่ก่อนเดิมที่เห็นเป็นสีเทาๆคือ ช่องของกำแพงรั้วนะครับจากนั้นก็โดนก่อเพิ่มแล้วก็ติดหน้าต่าง ครับ ตรงนี้แต่ก่อนอ่าก็มี โดนรื้อโดนรื้อกันศาสตร์อะไรออกไปแล้วนะครับตรงนี้ก็แต่ก่อนเป็นกำแพงนี่โดนตัดโดนรื้อตัดแล้วก็ทำเป็นบันไดทางขึ้นประมาณว่าทางด้านนี้ก็จะเป็นหน้าร้านนะครับเป็นร้าน ขายกับข้าวขายอาหารตามสั่ง กาแฟนมอะไรก็ว่าไปนะครับ ลูกค้าก็จะเดินขึ้นมาทางนี้นะครับจากนั้นก็สั่งอาหารตรงช่องนี้นะครับเพราะว่าข้างในเป็นห้องครัวหรือว่าจะเดินเข้าไปทางด้านซ้ายเป็นห้อง รับรองนะครับห้องรองรับลูกค้านะครับ ครับนี่คือส่วนด้านหน้านะครับ นี่เป็นแต่ก่อนตรงนี้เป็นกำแพงทุบรื้อไปแล้วนะครับเป็นเห็นที่เห็นด้านข้างก็คือเป็นรั้วกำแพงของเพื่อนบ้านนะครับ ครับ กระเบื้องเป็นกระเบื้องเดิมนะครับ ครับนี่ครับคือส่วนด้านหน้าเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกมุมหนึ่งนะครับมุมหนึ่ง นะครับเราเดินไปดูอีกมุมนะครับ นี่ครับคืออีกมุมนะครับตรงนี้แต่ก่อนเป็นช่องว่างนะครับจากนั้นก็โดน อ่าก็ได้ก่อช่างก็ได้ก่อเป็นแผงอิฐแล้วก็ติดหน้าต่าง บานสไลด์ หนึ่งช่องแบบสองบานนะครับบานสไลด์นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ อ่าจากที่ปล่อยโล่งแต่ก่อนก็ปิดอ่าติดเป็นประตูทางเข้านะครับเป็นบาน ประตูสองเมตรคูณสองเมตรเป็นบานสไลด์นะครับแบบ อ่ามีรางเดินด้านล่างนะครับ ตัวนี้ก็ราคาชุดหนึ่งอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับประตูชุดนี้นะครับสองเมตรคูณสองเมตร ครับที่เดี๋ยวเราเดินเข้ามากันตรงนี้นะครับ
แก้สะอาดไหมครับ
แต่ก่อนก็เป็นพื้นปูนหยาบนะครับจากนั้นก็ได้ถูกทำ เป็นกระเบื้องปูกระเบื้องขนาด สี่สิบคูณสี่สิบ ยกพื้นขึ้นมาประมาณสิบเซนติเมตรนะครับ ครับจำได้ไหมครับทุกคนครับ ตรงนี้แต่ก่อนเป็นอ่า ม้านั่งนะครับม้าปูนโดนทุบรื้อไปนะครับ ครับโล่งแล้วก็ปูกระเบื้องนะครับตกแต่ง กันนะครับ
ตรงนี้มาทำซิ่ง
ครับตรงนี้ตรงนี้เป็นอ่า
ครัว เป็นคอนโซล
เป็น
ด้านใน
ครับเป็น ซิงค์นะครับ ซิงค์ สำหรับประกอบอาหารซิงค์ล้างจานนะครับที่ช่างกำลังทำความสะอาดอยู่ครับฐานเป็นโครงสร้างเป็นโครงสร้างเดิมนะครับ ตัวนี้โครงสร้างเดิมเลยครับ
โครงสร้างเดิมต่อต่อเพิ่มเติม
ช่างดีครับ อ๋อเพิ่มขยายมาอีกนิดนึง
ครับ
แล้วก็ลงแผ่นกระเบื้องหกสิบคูณหกสิบ ครับนี่ครับคือในส่วน เนื้องาน ที่เรารีโนเวทใหม่นะครับ
ทั้งหมดพื้นที่ทั้งหมดนี่คือเฉพาะในตัวห้องนี้สามสิบตารางเมตร
อ๋อสามสิบตารางเมตรครับ
ครับเฉพาะตรงนี้สิบตารางเมตร
อ่าตรงนี้ตรงนี้สิบตารางเมตรนะครับทางโน้นอีกหกตารางเมตรรวมที่เราทำ อ่าในในห้องนี้ทั้งหมด ตีตัวเลขกลมๆก็คือสามสิบตารางเมตรนะครับทุกคนครับ ครับที่พูดถึงว่าในส่วน ที่ ก่อผนังหนึ่งแผงนะครับสองแผงสามแผงสี่แผงมีมีก่อผนังอิฐบล็อกสี่แผงนะครับ ครับนี่ครับให้ทุกคนได้ดูนะครับ ก็มีความสวยงามนะครับงานเนื้องานตอนนี้ก็เกือบเสร็จสมบูรณ์แล้วละครับ ที่เหลือก็มี รองานสีนะครับว่าเพราะว่าผนังยังไม่แห้งนะครับผนัง ยังไม่แห้งนี่ก็ลงสีไม่ได้นะครับ จากนั้นก็มีงานฝ้างานฝ้าที่จะตามเข้ามานะครับแล้วก็งานไฟ
เอาเรื่องเอาไว้ ก็ตัดเลยครับผม
เพิ่นคือว่าให้หัวหน้าสั่งซั่นน่ะ
นะครับ ครับ
ครับเดี๋ยวไว้ครับเดี๋ยวผมปิดตัด
ที่ที่จะตามเข้ามานะครับ
อืม
พูดถึงในส่วนของค่าแรงนะครับ จากเนื้องานเนื้องานที่ช่าง ลงทำพื้นไปปูกระเบื้องไปตรงนี้สิบตารางเมตรนะครับแล้วก็ด้านในด้านในเป็นกระเบื้องเดิม ซิงค์เป็นโครงสร้างเดิมแล้วก็ติดกระเบื้องใหม่ นะครับเป็นหกสิบคูณหกสิบนะครับมีสองจุด นะครับแล้วก็ติดประตูบานข้างหลังก่อแล้วก็ติดประตูบานข้างหลังนะครับเป็น บานสไลด์แบบแขวนหนึ่งเมตรคูณสองเมตรตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ชุดหนึ่งอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย นะครับเป็นบานแขวนบานแขวนนี่จะแพงกว่าบานแบบ วิ่งตามรางนะครับ ครับแล้วก็หน้าต่างชุดนี้ก็ สองพัน กับห้าสิบ บาท อยู่ที่เมตรแปดสิบสูงหนึ่งเมตร
ไม่มีแบบ
นะครับสำหรับ
ให้คนมือ เอาไปไว้นอกข้างบนเลยไม่อัด
ชุด ชุดสองบานก็
เอาไปนอก
ราคาอยู่ที่หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ลวดเอาไว้เลย เฉพาะเครื่องมือครับ
มีอยู่สองชุดนะครับติดตรงผนังที่กั้นห้องตรงนั้นนะครับผนังนี้กั้นใหม่นะครับแล้วก็ตรงนี้อีก หนึ่งชุดนะครับชุดหนึ่งก็อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทครับเดี๋ยวผมขอสรุปค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ ให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับค่าของที่เจ้าบ้าน ซื้อเข้ามาในส่วนนี้ก็อยู่ที่ สามหมื่นสองพัน นะครับค่าประตูหน้าต่างค่ากระเบื้อง ปูพื้นค่าหินค่าทรายปูนทุกอย่างใช้จ่ายไป สามหมื่นสองพัน นะครับในส่วนของค่าช่าง ก็อยู่ที่ สามหมื่นสองพัน คือนี่ตามตามเนื้องานที่เห็นตอนนี้นะครับจากนั้นก็มาแยกเป็นงานฝ้างานฝ้างานไฟตรงนั้นค่าแรงอยู่ที่
งานสีงาน
หนึ่งหมื่นสองพัน เฉพาะค่าแรงในช่วงต่อไปนะครับ ครับต้องต้องฟังเป็นแยกนะครับคือตามเนื้องานที่เห็นตอนนี้ค่าแรงอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน แล้วก็จะมีเนื้องานต่อไปที่จะตามมาคือ ฝ้าแล้วก็งานไฟนะครับตรงนั้นค่าแรงอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับแต่ของยังไม่ซื้อที่พูดถึงวันนี้คือค่าของที่ทำเขานำเข้ามารีโนเวทในส่วนนี้ สาม หมื่นสอง ค่าแรง สามหมื่นสองพัน นะครับ แล้วก็ที่เหลือในส่วนต่อไปก็ค่อยว่ากันไปนะครับ ครับนี่คือให้เห็นผลงานนะครับ เป็นผลงานของ ทีมงานช่างหลีนะครับ ช่างหลีรับสร้างบ้านครับ เบอร์ติดต่อครับ พอดีครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ห้าสามหนึ่ง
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 ครับ
เจ็ดแปดแปดสี่ครับ
เจ็ดแปดแปดสี่ นะครับ ตามเบอร์ที่ขึ้นข้างล่างนะครับ ทุกคนครับ ต้องการที่จะปรึกษาเรื่องการสร้างบ้านก็ โทรสอบถามทางทีมช่างเราได้เลยนะครับ ครับสำหรับสำหรับวันนี้ก็ให้ทุกคนได้ดูเป็นข้อมูลเป็นไอเดียเป็นไกด์ในการ ทำบ้านรีโนเวทบ้านนะครับครับ ครับก็สวยงามนะครับนี่ให้ดูพื้นงานเดิมนะครับ เป็นงานที่ทำไปตามกำแพงบ้านนะครับ จะไม่ได้ฉาบนะครับ ไม่ได้ฉาบเห็นไหมครับ ไม่มีฉาบไม่มีอะไร คือทำไปตามพื้นพื้นดินนะครับ ก็ถือว่า ช่างก็ลุย ลุยปรับให้ได้สภาพความสวยงาม ตามที่ทำได้นะครับ นี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับเห็นไหมครับ เนี่ยให้มองดู แตกต่างไปจากสภาพเดิมเยอะเลยครับ สวยขึ้นเยอะครับ เนี่ยถ้าติดฝ้าติดไฟเข้าไปนี่ผมว่า ต้องสวยกว่านี้ เยอะทีเดียวเลยล่ะครับครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปจนถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ถ้ายังไม่กดติดตามช่องของตาอ๊อดก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของตาอ๊อดนะครับสำหรับวันนี้ต้อง ลาทุกท่านไปก่อนครับผมครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ